ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนกิจกรรมแรกนะคะหอคอย Booyah นะคะ นี่กลับมาอีกครั้งนะคะ ในแฟชั่นระดับตำนาน 1 ชุดฟินถึง 4 สีนั่นเองนะคะ เพียงแค่สะสมโทเค็นพิเศษนะคะ เพื่อแลกแพ็กเกจตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดแฟชั่นของผู้ชายนะคะ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่องหลิน Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอยู่ในคลิปกินไปตอบไป EP ที่ 6 นั่นเองนะคะทุกคนอะก็คือทีนี้อ่ะอิ๋มไม่รู้จะเอาเมนูอะไร คืออิ๋มเห็นคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะว่าแบบพี่อิ๋มกินหมูกระทะหน่อย พี่อิ๋มกิน อาหารอีสานหน่อย อุ้ยอาหารอีสานในตอนนี้นะคะอิ๋มคิดอยู่เมนูนึงนะทุกคนก็คือแบบมันจะเป็นแบบเลือดสดๆเลยนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ EP นี้ตอนนี้อิ๋มกำลังหาอยู่นะว่ามีร้านไหนเขาทำบ้างนะ เพราะว่าอิ๋มก็ทำไม่เป็นนะคะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเมนูอะไร เดี๋ยวค่อยไปดู EP หน้านะคะอ่ะส่วน EP นี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอาหารที่ ไม่ใช่อาหารสิ มันจะเป็นผลไม้ละกัน <laughs> เป็นผลไม้ที่อิ๋มชอบมากๆเลยนะคะ คือแบบชอบกินมากๆเลยแหละ แล้วก็เป็นผลไม้ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือไปที่ไหนก็คือต้องเจอนั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลย ทุเรียน นี่นะทุกคน นี่ อิ่มซื้อมา2ลูกเลย ก็คือเนี่ยอิ่มจะปอกทุเรียนไป แล้วก็กินทุเรียนไป แล้วก็ตอบคำถามทุกคนไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์คำถามไว้นะคะ ทุกคนใน EP หน้าอิ่มจะมาตอบนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอิ่ม Channel กันด้วยนะคะ ทุกคนไปโอเค เดี๋ยวอิ่มขอไปดูคำถามก่อนละกันนะคะอ่ะเอาคำถามนี้ละกันนะคะ พี่อิ่มชอบกินอาหารอะไรมากที่สุดคะ อันนี้คืออิ่มเคยตอบไปหลายหลายอย่างและหลายรอบแล้วก็คือจะเป็นพวกแบบส้มตำใช่ ถ้าเกิดเป็นอาหารก็คือส้มตำนะคะ ทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเป็น แต่ก็ชอบหลายอย่างส้มตำแซลมอนยำผลไม้ก็คือจะเป็นทุเรียนนี่แหละค่ะทุกคนก็คือ EP นี้ก็คือเอาง่ายอิ่มจะกินให้หมดเลย เดี๋ยวก่อนอื่นผ่าก่อนแล้วกันไป สิบไหนดีนะ แล้วแบบไม่มีทุเรียน เอ้ยไม่มีทุเรียน ไม่มีถุงมือด้วยอ่ะ คือเดี๋ยวอิ่มขอตอบคำถามนี้ก่อนละกันบางคนที่แบบเขายังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอิ่มขอแนะนำตัวใหม่เลยละกันนะคะก็คืออิ่มชื่ออุ๋มอิ่มเบญจรัตน์พิมพงศ์นะคะทุกคนอายุ 24 ปีเกิดวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ 2540 ก็คืออีกเดือนกว่าๆก็คือจะ 25 แล้วคือส่วนตัวอิ่มเนี่ยเป็นคนนครพนมโดยกำเนิดนะคะทุกคน กล้ามขึ้นแล้วจริงๆ ก็คือพ่อกับแม่ก็คือเป็นคนนครพนมนะคะแต่อยู่คนละอำเภอเฉยๆง่ายๆคือเด็กนครพนมโดยกำเนิดนะคะไม่มีลูกครึ่งอะไรทั้งนั้น กว่าจะปอกทุเรียนหนึ่งลูกเสร็จอีกว่ากล้ามขึ้น โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหญิงก็ปอกทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแบบอยากให้มันโฟกัสจริงๆอะ คือพูใหญ่มาก แบบ ต้องทำยังไงอะ <laughs> มันไม่เห็นอะทุกคนคือเนื้อทุเรียนอะทุกคนมันเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในอะค่ะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาตอบคำถามต่อมาเลยนะกันนะคะทุกคนก็คือมีน้องคนนี้ถามมาว่าพี่อิ่มเคยอ้วนไหมคะถ้าเคยพี่อิ่มลดน้ำหนักยังไงอยากให้รีวิวลดน้ำหนัก คือเดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์ของในเรื่องของน้ำหนักอิมก่อนนะว่าตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นมาคือตั้งแต่เกิดเอาง่ายๆตั้งแต่เกิดคือน้ำหนักประมาณ 39 40 แล้ว 20 ถึง 22 อ่ะประมาณ 32 เอ้ย 42 43 ประมาณนี้แล้วก็พอ 23 24 ก็คือ 38 มันลดได้ยังไงไม่รู้คือทุกคนมันเป็นช่วงที่แบบอิ่มไม่สบายด้วยนะคะก็คือไม่สบายหลายอาทิตย์แล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบมันไม่อยากกินอะไรแล้วทีเนี้ยมันก็คือน้ำหนักมันก็ลดลงไปเลยอะลดแล้วแบบพยายามกินพยายามเพิ่มน้ำหนักก็คือมันไม่ขึ้น นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือเอาง่ายคืออิ่มไม่เคยอ้วนเลยนะคะไม่เคยอ้วนผอมแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก มันกรอบเหมือนจะยังไม่สุกแต่มันอร่อยมากคืออิ่มชอบเนื้อทุเรียนแบบนี้มากๆเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่ากินได้ทั้งวันอะ เป็นอะไรที่ชอบมากมากถึงมากที่สุดจริงๆทุเรียนแต่เชื่อไหมว่าอิ่มกินไม่หมดอิ่มจะกินให้หมดเลยอิ่มกินพวกนี้ไม่หมด ต่อมานะคะทุกคนพี่อิ่มเคยคิดจะสักลายไหมคะ เฮ้ยสักลายเหรอทุกคนคืออันนี้จริงอิ่มไม่ได้แอนตี้คือทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่ จะทำ ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลเขาชอบทำหรือไม่ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงตัวอิ่มอะอิ่มก็เคยคิดอยากจะสักลายเหมือนกันนะสักแค่ตรงแบบกลางหลังเป็นรูปดอกกุหลาบเพราะว่าอิ่มชอบกุหลาบไงเป็นรูปดอกกุหลาบแบบเป็นก้านยาวมาแล้วก็มีดอกกุหลาบข้างบนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยคิดอยากจะสักก็คือแบบไม่รู้อะตอนนี้มันไม่อยากสักแล้วแต่อนาคตก็ไม่แน่นะคะทุกคนก็รอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าจะมีคอมเมนต์แบบถามบ้านเลขที่เลยอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนพี่เป็นคนจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองนครพนม ตำบลบ้านกลาง หมู่บ้านบ้านกลางน้อยนะคะทุกคน บอกบ้านเลขที่ไม่ต้องนะ แค่บอกหมู่บ้านก็พอ โอเค ก็นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็เร็วๆนี้นะทุกคน อิ่มจะโพสต์ มีน้องหลายๆคนแหละถามอิ่มเข้ามาว่าพี่อิ่มใกล้จะวันเกิดแล้วพี่จะ unbox ของขวัญไหมน้องอยากส่งให้อย่างงี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีใครอยากจะส่งของขวัญให้อิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวอิ่มจะโพสต์ที่อยู่ไว้ให้นะคะทุกคน ก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวจะโพสต์แล้วก็จะทำแบบ unbox ของขวัญนะว่ามีใครส่งอะไรมาบ้างนะทุกคนอย่าลืมนะคะ 17 มิถุนายนนี้ อิ่มว่าน่าจะให้ส่งก่อนต้นเดือนมิถุนา น่าจะต้นเดือนมิถุนายนนะคะทุกคนก็รอดูกันแล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้าทุกคนเดี๋ยวคิดว่าจะไปนั่งทำส้มตำอยู่กลางทุ่งนา ช่วงนี้คือ บรรยากาศรอบเย็นอะบรรยากาศมันดีมากเลยนะ มันไม่ร้อนเลยนะ แล้วทีเนี้ยจะพาสองแสบ ไม่ใช่สองแสบสิ สามแสบก็คือมีเอลิส เอเลน แล้วก็เอรอนอะไปด้วยนะคะ เพราะว่าอิมมีกรงใหญ่ให้เด็กให้สามแสบนี่คือนั่งอยู่ข้างใน ก็คือเอาไปออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแหละ ก็คือให้อยู่ข้างใน ให้ดูแบบนอนดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเกิดอยากดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ พี่อิมคิดจะตัดผมสั้นอีกไหมคะ ผมสั้นเหรอ เคยคิดอยากจะตัดนะ แต่ไม่รู้จะตัดตอนไหน รอดูแล้วกันนะคะทุกคน แต่มีคิดอยู่ มีคิดอยู่ อร่อยอะ พี่หมิมคะ ใช้อะไรถึงหน้าขาว ไม่มีสิว คืออิ่มโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีสิวทุกคน คือทำอะไรก็คือแบบไม่ค่อยมีสิวแบบยกเว้นช่วงประจำเดือนก็จะขึ้นมาเม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่ค่อยเยอะอะ แล้วถ้าพูดถึงการรักษาดูแลนะคะทุกคนก็แค่ล้างหน้าให้สะอาด ทาเซรั่มรักษารอยสิว แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนเป็นสิวอิมไม่เคยแบบใช้แผ่นแปะสิว ไม่เคยใช้แบบยาแต้มลดสิวอะไรอย่างงี้นะอิมไม่เคยนะคะ ก็คือปล่อยให้มันหายไปเองแล้วก็รักษารอยแผลเอา <laughs> รักษารอยสิวเอา พี่อิมจะเล่น Minecraft เมื่อไหร่ จะเล่น Minecraft เมื่อไหร่หรอ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ไม่บอก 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 รอก่อน รอก่อน แต่ก็เดี๋ยวก็รู้ พี่อิมคะ อยากรู้ข้อมูลของการจัดฟันค่ะ จัดฟันใช่ไหม อันนี้ราคามันขึ้นอยู่แต่ละคลินิกนะ ใช่ ขึ้นอยู่แต่ละคลินิก แล้วก็เข้าไปสอบถามว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างของอิมอะไปครั้งแรกเลยก็คือจะเคลียร์ช่องปาก เคลียร์ช่องปากในที่นี้คือคุณหมอจะดูฟันเราทุกซี่ว่ามีผุตรงไหน มีต้องถอนตรงไหน มีต้องถอนซี่ไหน ผุซี่ไหนอะไรแบบเยอะอะ คือของอิมอะผุประมาณ10กว่าซี่
10 กว่าซี่
ฟันผุเยอะมาก แล้วทีเนี้ยคุณหมอก็จะอุดฟัน เคลียร์ช่องปาก เสร็จแล้ว แล้วก็จะขูดหินปูน ขูดหินปูนเสร็จก็คือลงติดเครื่องมือทุกคน ก็คือจะติดแค่ไอ้ข้างบนหรือข้างล่างก่อนก็แล้วแต่คุณหมอนะคะ จะติดข้างบนหรือข้างล่างก่อน เสร็จแล้วอีกเดือนนึงก็คือมาติดข้างที่เหลือ ด้านที่เหลือนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคลินิกนะคะทุกคน ราคาประมาณเท่าไหร่ก็คือหญิงตอบไม่ได้นะ เพราะว่ามันแล้วแต่คลินิกของน้องๆที่อยู่ด้วย บางทีของพี่อาจจะถูกของน้องอาจจะแพง บางทีของพี่อาจจะแพงของน้องอาจจะถูกนี้ก็ได้นะคะทุกคน ก็ขึ้นอยู่แต่ละคลินิกเนาะ อ่ะ มีหลายคำถามมาเหมือนกันว่า แต่ก่อนพี่หญิงทำงานอะไรคะ พี่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 16ม.4 ก็คือ 16 นั่นเอง ก็คือทำงาน เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่อายุ 16 นะคะทุกคน ก็คือออกมาอยู่ข้างนอก เพราะว่าเอาง่ายคือแต่ก่อนคือชอบออกไปอยู่ข้างนอกทุกคน ไม่อยากอยู่บ้าน ก็คือไปอยู่หอกับเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ สมัยเรียน แล้วทีนี้ก็ทำมาทุกช่วงปิดเทอม แล้วก็จบม.6 ก็คือทำงานช่วงเรียนมหาลัย มีทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟหลายอย่าง ทำหลายอาชีพมาก แล้วทีนี้ช่วงที่ก่อนที่จะมาทำยูทูบเบอร์ อิมก็เรียน ใช่ ยังไม่ทำงานอะไรเลย เรียนแล้วก็มีทำงานพาร์ทไทม์นิดๆหน่อยๆนั่นเอง ใช่ค่ะ ตามนั้นค่ะ พี่อิมเปิดกุเครื่องสำอางหน่อยค่ะ เครื่องสำอางเหรอ มันมีถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ของแบรนด์เนม ทุกคนจะเป็นแบบของทั่วไป แล้วก็จะมีแบรนด์เนมไม่กี่แท่ง ใช่ มีแค่ของแบบส่วนใหญ่จะซื้อในวัตสันนะคะ เครื่องสำอางอิมอะจะซื้อในวัตสัน แล้วก็มีของนั่นนี่นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากดูก็เดี๋ยวอิมจะไปทำคลิปรีวิวห้องในทีเดียวเลย โอเคไปอยากให้พี่อิ่มทำอาหารที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนเหรอ เยอะนะ เพราะว่าอิ่มไม่ค่อยได้ทำแบบ ไม่ค่อยทำอาหารเยอะอยู่แล้วอะคือทำเป็นบางเมนูนะคะทุกคน ก็คือจะทำเฉพาะเมนูที่เราชอบกิน เมนูที่เราชอบไม่ชอบกินก็คือจะไม่ทำนั่นเอง ทุกคน ตอนนี้คืออิ่มแล้ว เยอะมาก อิ่มว่าน่าจะได้เอาไปให้แม่กับยาย ก็เอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมนะคะ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ทุกคน อิ่มจะเอามาตอบในคลิปกินคลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปหน้าอิ่มอาจจะไปนั่งกินอยู่ริมน้ำหรือไม่งั้นก็ริมคลอง <laughs> หรือไม่งั้นก็ริมทุ่งนา <laughs> เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าไปกินที่ไหนนะคะทุกคน แต่ว่าจะเอาภาพบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าอะไรท้องทุ่งมาให้ชมแล้วกันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะพาสามแสบตัวนี้ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเป็นว่าจะจบคลิปเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิ่มกันด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ คือมันอิ่มนะ แต่มันก็อยากกินอีก